สวัสดีค่ะ ร้านเสริมสวยกิ๊กบิวตี้ช็อปนะคะ วันนี้กิ๊กจะมายืดวอลลุ่มลอนเกาหลีให้เพื่อนๆชมนะคะ ก่อนอื่นเลย ตัดผมตามความยาวที่ลูกค้าต้องการค่ะ จากนั้นตัดทรงฟาร่าและระดับชั้นนะคะ ลอนเกาหลีเราก็จะตัดฟาร่าสูงๆด้วยนะคะ ลอนจะสวยไม่สวยขึ้นอยู่กับการตัดผมของช่างด้วยนะคะ เมื่อเราได้ทรงผมที่ต้องการแล้วก็จะนำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูล้างสารเคมีนะคะ เป็นการเปิดเกล็ดผมและเตรียมผมค่ะ หมักแชมพูล้างสารเคมีไว้ที่เตียงสระ 3-5 นาทีนะคะ จากนั้นล้างให้สะอาดรองพื้นด้วยทรีทเมนต์นาเวนซี่โดยไม่ต้องล้างออกค่ะ วันนี้กิ๊กใช้น้ำยายืดได้ดัดได้ของ3บวกสูตรปานกลางถุงสีม่วงนะคะ ผสมเชื่อมปะทะแกนผมโมเดิร์นเพก A1 ฟ้าค่ะ ผมปานกลางเราจะลงน้ำยาทิ้งไว้ 10-15 นาทีนะคะ เคสนี้ลูกค้าไม่ได้ยืดโคนนะคะ จะลงน้ำยาแค่ปลายค่ะ เมื่อลงน้ำยาเช็คความยืดหยุ่นของผมได้แล้วนะคะ ก็จะนำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูล้างสารเคมีอีกหนึ่งรอบ จากนั้นนะคะทำสปาร้อนด้วยทรีทเมนต์นาเวนซี่เพื่อคืนสภาพเส้นผมให้กลับมาแข็งแรงค่ะ ล้างผมลูกค้าให้สะอาดแล้วนำลูกค้ามาเป่าผมให้แห้งสนิทเลยนะคะ ก่อนเป่าอย่าลืมฉีดสเปรย์น้ำนมป้องกันความร้อนด้วยนะคะ ขั้นตอนต่อมาเป็นการม้วนลอนนะคะ นำปลายผมนะคะ จุ่มน้ำอุ่นจากนั้นฉีดสเปรย์น้ำนมป้องกันความร้อนค่ะ ตามด้วยตัวบำรุงทรีทเมนต์เชื่อมปะทะแกนผมนะคะ หวีให้เรียบดึงให้ตึงม้วนให้ขึ้นเงานะคะ ขนาดแกนที่กิ๊กใช้นะคะ เบอร์ 18 20 นะคะ การเลือกใช้แกนนะคะ ผมเส้นเล็กให้ใช้แกนเบอร์เล็กค่ะ ผมเส้นใหญ่ให้ใช้แกนเบอร์ใหญ่นะคะ ผมปานกลางเราจะตั้งไฟอยู่ที่ 100 องศาเดินไฟ 30 นาทีนะคะ เมื่อเดินไฟครบเวลาพักแกนให้เย็นสนิทแล้วสามารถนำแกนออกได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อมาเป็นการรีดลบรอยนะคะ รีดโคนผมให้ตรงนะคะ เว้นปลายผมไว้นะคะ เมื่อรีดลบรอยเสร็จแล้วขั้นตอนต่อมาเป็นการลงน้ำยาโกกนะคะ กิ๊กจะใช้น้ำยาโกกแบบน้ำนะคะ ฉีดไปให้ทั่วเลยค่ะ ทิ้งเวลาไว้ประมาณ 10 นาทีค่ะ ถ้าเพื่อนๆเช็คความยืดหยุ่นของผมได้นะคะ เวลาลงน้ำยาโกกนะคะ ลอนจะไม่คายนะคะ ถ้าคนไหนบอกว่าลงน้ำยาโกกแล้วลอนคายหายหมดเลยนะคะ แปลว่าเพื่อนๆเช็คความยืดหยุ่นของผมไม่ได้นะคะ หรือสภาพเส้นผมลูกค้าไม่แข็งแรงนะคะ ไม่มีโครงสร้างไม่สามารถดัดได้นะคะ เมื่อลงน้ำยาโกกครบเวลาก็จะนำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูเคราตินของ3บวก แล้วก็บำรุงด้วยทรีทเมนต์สปาเคราตินของ3บวก สระผมให้สะอาดและนำลูกค้ามาเป่าผมให้แห้งสนิทเลยค่ะ ก่อนเป่าอย่าลืมฉีดสเปรย์น้ำนมป้องกันความร้อนด้วยนะคะ เมื่อผมลูกค้าเริ่มแห้งนะคะ เราก็จะใส่ตัว argan oil ค่ะ ตัวนี้ก็จะทำให้ลอนกระชับและลดความชี้ฟูของลอน สามารถแนะนำลูกค้าซื้อกลับไปใช้ที่บ้านได้ด้วยนะคะ จากนั้นก็เป่าต่อให้แห้งสนิทเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยืดวอลลุ่มลอนเกาหลีนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กิ๊กด้วยนะคะ ถ้าสนใจผลิตภัณฑ์สามารถสั่งซื้อมาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ